คิดมาเองอะ
แชมเปี้ยนนะครับเขาน่าจะมีจินตนาการสูง แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม
มา วันนี้เราเราเราอยากเล่นกับคนที่งงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
<chuckles> เมื่อวานเราเจอคนเอ่อคนอะไรนะคนยิปยุโรปวะ
คนยุ คนยุโรปเก่งมากเลยคนยุโรปอ่ะเก่งเก่งมาก
เก่งเก่งเกินเก่งเกิน นั่นแหละข้างหน้าอย่าอย่าเล่นกับมันมันโหดโหดไป
นี่
มาแล้ว
เฮ้ย quest คือ kill enemy courier รับเลยมา ด้วยเกียรติของคนเลี้ยงไก่ฉันจะฆ่าแคร์เคอเรียนั้น
โอ้ ง่ายมาก แต่ <chuckles> ฆ่ากฎของคนเลี้ยงไก่มันต้องไม่ฆ่าไก่ไม่ใช่เหรอวะ
ฆ่าห้ามห้ามฆ่าไก่ตัวเองไงฆ่าไก่ต้องฆ่าไก่คู่ต่อสู้
อ่าอ่าอ่ายอมรับอ่ะ
คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้โดต้ากันเลยแต่ว่าเราเราเราเขาก็เจอคนยุโรปใช่ไหมเนี่ยวิโก้
จะได้เล่นไหมจะได้เล่นไหม
ไม่รู้แต่เย็นซีแต่เย็นซี
ก็จะได้เล่นไหมจะได้เล่นไหม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีห้นึ่งนาที
เฮ ยทีไอเขาไม่ ทีไอเขาไม่รอหรอกนะ
อ่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เขาว่าหนึ่งนาทีของทีไอมันก็กลายเป็นสิ่งล้ำค่าไปแล้ว Santa ฉันน่ะรอไม่ได้
อืม
สภาพแชมป์ทีไอต้องมานั่งรออย่างเงี้ย เพื่อฝึกตัวเองฝึกฝนตัวเอง นายนายนายคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเลยนะ Santa
อะไรอะไรอะไร หานานจังวะไอ้เหี้ย
ไม่เล่นไหม
ไม่ไม่ไหวอะไรไอ้สัตว์ หานานที่ไหน
อะไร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  เราเพิ่มความเร็วในการโจมตีไปดีกว่าวะเราเห็นแบบสเวนตีไวกันมากเลย
เฮ้ย นายเป็นฟาร์มครีบเหรอสายฟาร์มครีบ
อ๋อ เอ้ย ตีเร็ว damage เลย damage เยอะกว่านะตีเร็วอะ
อย่างนี้เลยเราเราอยากได้วอร์ดอะมันไม่ให้วอร์ดเลย
ไม่มีใครให้วอร์ดหรอกนะ
อะไรกันอะไรกัน วิโก้กระจอกกระจอกสิ อ่ะวิโก้
I insist.
เดี๋ยวนะ
เราจะกดดันมันเว้ยถ้ามันไม่ยอมไป mid ก็ก็มันเราก็แพ้ไปเลยเว้ย
I paint my way.
เอ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ Santa แบบนี้ไม่ได้นะ
ได้สินายคิดเองว่าไม่ได้จริงแล้วมันได้เอ้า
ดีครับ
Erased.
ไม่มีใครไป mid เหรอ mid มันก็เล่นสบายเลยดิไม่มีตัวเจอร์
เอาไงครับเอาไงดีครับเจ้านาย
It was always so.
อ่าผมขอสั่งให้คุณไปตายครับ
มันดักหลังไว้อยู่อ่ะมันดักหลังไว้อยู่อ่ะไปไกลเลยนะ
เราจะ <laughs> เอ้ยมันมันมันปักออฟเซิร์ฟว่ะเอ้ยเคอรี่อ่ะนั่นนั่นนั่นเคอรี่อ่ะฉันเห็นแล้วไงล่ะคือเหลียวนายล่ะ
The line is true. As if they could stop me.
เป็นของ ฉัน ฉันจะขอไอ้โง
As is
Dire's courier
่
my due.
has been killed. Your middle tower is under
Moving.
ความภูมิใจของคน
attack.
ไอ้เหี้ยรัดรัดไม่ได้เลยเหี้ย
เลี้ยงไก่ ความภูมิใจของคนเลี้ยงไก่
แล้วกดดัน
Forward.
วีโก้
มันมาต่อ
Your middle tower is
เคยเลยกูไม่ตายกูบุญแล้ว
As I will it.
under attack.
เฮ้ยไม่มีใครกันกลางจริงดิ
ไม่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 ได้
Meant to
ซานต้า
สนอะไรโก้
be.
ไม่ไปไหน
ถ้าถ้านายบอกแวกนะ
ไม่มีใครกันกลางจริงด้วยเหี้ยเก้
As I plan.
น่าจะเป็นโอ้มิดมิดมันกระจอกมิดอ่ะ
มิว่าแค่จอดเรา
Strength always comes at a price.
จะโดนเจาะป้อมจะตายดิไม่ว่า
นายคิดไปเอง
I insist.
แผนใหม่แผนแผนระดับทีไอ
เทปเดียว เข้าป้อมมันซานต้า
เนี่ย จะแผนระดับ ที ไอ วีโก้นายคิดเองว่า
I paint my way.
เราจะแพ้แต่จริงๆเราจะชนะเฮ้ยวีโก้
มันเอาคลิปอยู่เราเห็นอยู่จะไหวเหรอไม่ไหวมั่ง
ไหวดิเออใช่มันมีสองตัว
Okay, mesmerizing. Your end
เอาได้นะ
is
ตบคอแล้วกัน
nothing wasted. Um, this will not stand.
Your top tower is under attack.
เฮ้ย ลอนเจอร์ก่อนปะ
With stripping brush.
ได้ได้ได้
She calls to perfection.
เอาไวเปอร์
พนักงานโง่
Your top
ก่อนโก้
พนักงานโง่
tower is under attack.
Your end.
ตายตายตาย
My ink pulls
พวกมึงไม่เอาตัวตัวเดียวกันวะ
อ้าวเชี่ยกูตายเฉยเลยคืออะไรวะอ้าวทำไมเราตายวะ
นายโดนพิติตายไงบอดฟิกเกอร์มึงจะโดนฟิกเกอร์กันเหรอ
Will not.
อ่า
ตายคู่ไปเลยเหี้ย
อย่างไรก็ได้แล้ววะวิโก้ตันไวเปอร์ได้ไหม
They dare to attack me.
เอ้ยตายเลยเหรอมันมีเพจอยู่นะ
ใช่มันตาย
Unburdened.
เคอเรียเคอเรียเคอเรียรับเคอเรียก่อน
ตัน
แล้วว่าดาเมจ
It was always so.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ลมลมแบบ <laughs> ลมแบบดิจิตอลวิโก้เราขอสตันมันหนักๆแล้วนายก็
เย็ดเก้
Your top tower is under attack.
พุ่งเข้าไป
ไม่มีพุ่ง
Well now.
ตอนนี้เลยวิโก้ตอนนี้เลยตันมัน
A gift. Grim time.
ใช้อันติเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้มันใช้อันติปะวะ
Going. Will it?
เราล่อให้เอาไหม
Nothing wasted.
มันจะมันจะล่อเอาเรา
The bureau
เฮีย
เราพยายามพยายาม หาแผนให้อยู่
All right.
ถ้าพวกนายตามทันก็ตามแล้วกันนะเฮ้ยเราเจอสีสีชมพูนี่คือตัวอะไรอ่ะ
Petty pursuit.
ว่าสุดจะถึงแล้วว่าสุดถึงแล้ว
เห็นแล้ว
It was always so.
วิโก้
Almost ready.
ตันตันตัน
เฮีย
ตัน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 
Dire's structures are fortified.
Fly between the meant to be.
Let the lines take you.
โอ้
กูตายกูจะตายกูตาย
นายนายจะไม่ตายหรอก
A steady
ไอ้เชี่ยเอาไวเปอร์ไวเปอร์
perfection.
เดี๋ยวบนจะไม่ตายไง
เออเออเออ
ไวเปอร์มาจากไหนอะทุกคน
มันกำลังรับมาเอานาย
Drow have one last.
ติดเกตาย
ไม่นะ
เราตายห้าแล้วก็ไม่เป็นไรเป็นแท้งที่ดี
ไม่
แมสเน็ตอะที่มันเปิดเลนจ์ได้อะ
Exist.
เอ้ยโก้ตรงนี้ขอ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 
This will not stand. Meant.
ไม่ถึง
I can't do that now.
เออ
A signed original.
พี่โก้โอ้พี่โก้นายกดไม่สวยเลยเราคิด
เรามาช้าเราขอโทษ รอ
เออเนี่ยตัวเนี้ยบอบอตี้ฮันเตอร์เนี่ยเอาเลยเอาเลย
All right. Perfection.
ออก
My eyes
ถึงปะวะถึงถึงดิ
Listen.
สวยมากเลย
Come to me. Run all you like. All right.
ไม่ต้องตายไม่มี
She calls me. Let the lines take you.
เออดอนเจอร์ดอน เจอร์ โอ้กูตายกูตายกูตาย เราตายเพราะเราตายดอนเจอร์ เยอะ
Let my brush.
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
There are some things you weren't meant to see,
ดี การดึงดันนะพี่โก้
such as tomorrow.
Away.
ความกลัวนะโก้ความกลัวนะ
อะไรคือการวาร์ปไปวาร์ป
Okay.
มิโก้นายบิงเข้าไปเอาไว้เอาสกิโลได้ไหมแบบเดินสีไปเลยเอ้
มาวะเนี่ย
Yes.
ยเนี่ยไวไวไวเปอร์กับบอตี้ฮันเตอร์เนี่ยมิโก้
ไอ้ยโดนตันโดนตัน
They could stop me.
โดนโดนใบด้วยตายละ
Now that you're dead,
จริงเลย
I find it easy to respect.
Oh yeah.
เข้าเข้าไปแล้วว่ามันผลักใส่เลยอะ
Lie down. Have a good ink bloom. Ink smear. I fly. Going no more.
Your bottom tower has fallen.
I can't do that now.
นายโดน
Almost ready.
โอ้โหตาย
The horrors of my life
เพื่อนเพื่อนไม่เอาเลย
fade from memory.
Amateur. You are too noisy to live.
บิสแบ็กไม่นะ แบบเราจะมันยืนมันยืนนิ่งๆแล้วมันก็ตีเลย มันไม่ทำอะไรเลย
Bury me quill, send me for blood.
เฮ้ย โดนใต้เดียว
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มัน
ซาต้ารู้ป่ะ เมื่อกี้
I will not falter
มันมันใช่ตัวจริงไหมเนี่ย
Your bottom barracks has fallen.
again. Moving. Phantom strike.
ไม่เหมือนเพิ่งแยกร่างเมื่อกี้เลยเว้ยแต่ไม่รู้
A coat of
Your bottom
อีกตัวนึงไปไหนอะอันนี้ตัวปลอมปะ
iron.
ตัวจริงตัว
I
แต่มันถึกมากอะ
จริงตัวจริงอันนี้ตัวจริง
insist.
ถึก
Ah.
เชี่ย
A stroke of fate.
ๆอย่างมันสู้เลยอะ
My line.
โอ้โหเอาเพื่อนไปด้วยเหรอ
Before the arrow fired has fallen.
Fade.
มันมีอาทิตย์มีอาทิตย์ เออซาเลนมันอะถ้าซาเลนมาก็ซาติไม่ได้ ไหวอยู่
ไม่ไหวว่ะ
เออเนี่ยไหวอยู่
ว่าไม่ต้องมาช่วยเลยเหรอ
เออ
ก่อนจะตายเอสเค
เพราะมันท้ายเกมมันมันสี่สิบนาทีแล้วนะ
Moving.
แค่
เฮ้ยวิโก้วิโก้วิโก้
A moving beauty. This will not stand. Ink tide rises.
ไม่ได้ไม่ไหว
At last.
มันแยกร่างแยกร่างโกงมากเลย
I can't do that now. Painted into a
<laughs>
The lanes are
corner.
วิโก้นายนายนายจบ
lined with you.
แบ็คแบ็คแบ็คได้ไหม
ไม่ได้
We hardly knew you. Just as well.
วิโก้นายเกิดแล้วแนวแบบเพื่อฉีกออกมาแล้วก็เอาเอาเพื่อ ฉีก
Your middle tower is under attack.
ไม่ไหวว่ะ
Radiant structures are fortified.
เนี่ยมันยืนตีอ่ะแบบยืนแบบจ่อเลยอ่ะ
Your middle tower is under attack.
จ่อซะ น่ากลัวเลยสัตว์ อ่ะตาย
โอ้
Your middle barracks are under attack.
เอาไงดี
วิโก้อย่าพึ่งนะรอคนอื่นเกิดก่อน
เสียสละเลย
รอคนอื่นก่อนรอคนอื่นเกิดก่อนวิโก้
Your middle barracks has fallen.
อยู่อยู่หลังป้อมไว้อยู่อยู่หลังป้อมไว้ก่อน
เพราะเราตาย
อย่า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 
โอ้โหดูมันสตันดูมันสตันมึงดู มึงไม่ให้กูเดินเลยใช่ไหม
รอยี่สิบวิก่อน
Somewhere I beheld those who once placed their trust in me.
เป็นการเป็นการที่
Unburdened.
ไม่ได้เดินแต่ว่าก็ทำกันได้ที่ติด
The line your
ตัด
Your middle tower has fallen.
quiet fall.
I know I should respect the dead.
Going. Ah.
First, you have to earn it.
Ah. As I planned. Go- ah. Well now.
Your middle tower is under attack.
So we begin.
เราจะตายกันหนึ่งซานต้าแล้วกัน
Ink smear.
อย่าเพิ่งคิดสั้นอย่าเพิ่งคิดสั้น
A petty pursuit.
ซานต้า พร้อมปะ
Your middle tower has fallen.
พร้อมพร้อมพร้อม
เนี่ยกูเอาเจอโก้เลย
I set my brush.
โอ้โห
A clever coating.
ลงไปด้วยเอเ
Well, now.
โอ้โดนเฮกช่างช่างหัวมันเถอะ
Get out.
โอเค
โดนเฮกโดนหมดแล้ว
Your ancient is under attack.
อ่ะมันโดนมาหมดแล้วอ่ะ
This way now, my line. We end here.
I thought they warned you not to speak with rangers.
จบแล้วพี่ก็ทุกอย่างมันจบแล้ว
Your ancient is under attack.
Your ancient is under attack.
เราไม่สามารถขาดมันไปได้
อ่า มันคืออะไรกันนายกระจอกจริงก็ แย่จริงทำไมคิดถึงไม่มีคนไปมิดล่ะ